สวัสดีจ้าพี่น้อง ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อจ้าเอ่อ ตุ๊กโปรตุเกสเด้อจ้าอยู่ประเทศโปรตุเกสมารายงานตัวจ้าก็รู้ๆอยู่ว่าพี่น้องไม่ค่อย ไม่ค่อยได้อยากเห็นหน้าฉันเนาะแต่ว่าก็มาเสนอหน้าจ้ามารายงานตัวจ้า รายงานตัวแล้วก็หัวใจจ้าก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ตื่นมาแล้วก็ต้องเก็บผลไม้ใส่ตู้เย็นแล้วก็เป็นเป็นไอ้ชั้นๆไปนะจ้ะมันผลไม้มันเยอะมากๆเลยตอนนี้จ้ะเออแตงโมก็เออลูกใหญ่เนาะพี่น้อง ก็คงจะกินไม่หมดดอกก็คงจะกินไม่หมดดอก ก็คือจะได้เอาให้ไก่ให้อะไรด้วยแหละพี่น้อง อืม เดี๋ยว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 กลับกล้องให้ดูมันใหญ่จริง ๆ พี่น้อง เนี่ย มันลูกใหญ่ เออ มันแก่ไปนิดหน่อยจ้ะ แต่ว่าก็ก็กินได้แล้วจ้ะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเน่านะ อร่อยหวานจ้ะ เออเปลือกมันฉันจะเอามาทำเออแกงส้มเด้อจ้ะแกงส้มจ้ะก็ผลไม้ก็เต็มโต๊ะจ้ะปัญหาคือผลไม้เต็มโต๊ะเลย